พี่โลกหูช้างอันนี้ขาวใช่ไหมพี่ด่างขาวใช่ไหม อ๋อออกไปแนวหินอ่อนนะพี่เนาะ2,000 2 4 5 5ก้าน จริงๆแค่ลายนี้ก็คือโคตรสวยเลยนะพี่ ร่มญี่ปุ่นอ๋อใบใหม่มันจะอ่อนหน่อย 1,500ร่มญี่ปุ่นแต่ตระกูลไหนไม่รู้เหมือนกันนะพี่ราคาดีเนาะ1,800โอ้1,800ราคาดีกว่าพี่ จับกระถางหน่อยนะคือทุกกระถาง1,800เท่ากันหมดเลยพี่ใช่ไหม แล้วก็มีจำนวนเหมือนกันนะมั้ยมีจำนวนเหมือนกันนะมั้ย อ๋อมันโตยากกันพี่อย่างที่ว่าเนาะ เสน่ห์จันทร์สำริด1,800 1,800เหมือนกันหมด อาโกนีมาโกลเด้นเบย์ ด่างอันนี้ข้างบนยังไงพี่ขายยังไงครับเนี่ย โอ้ด่างสวยสีเทากี่บาทครับพี่เนี่ย ไม่มีป้ายจริงข้างล่าง3,000เท่ากันเหรอ อ๋อเท่ากันหมด สองกระถาง อ๋อ ยังสวยเหมือนเดิมยังสวยเหมือนเดิมเสน่ห์จันทร์เจ้าจอมเอ๊ะมันต่างจากไออ๋อมันต่างจากเสน่ห์จันทร์ขาวตรงมันยาวอย่างนี้ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ก้านเขียว
อ๋อถ้าขาวก็คือการขาวแต่นี่คือการเขียว
เสียดายหนอนกินฉีดยาไม่ทัน
อ๋อตามธรรมชาตินะพี่นะ
ฝนตก ตกทีไรมันไม่ทัน
20,000 บาทนอนกินไปนิดนึง
กินไปนิด
แต่ใบมันยาวสวยนะพี่ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเห็นหรอกเนาะพี่ผมว่านะ
เป็นไม้นำเข้าแต่สมัย ร.5
กิโลกรัมกุ้งด่าง3,800อันนี้3,800อ๋อนี่4,500จะมีหลายก้านหน่อย แต่ลายก็ สวยพอๆกันนะพี่นะ ลายก็สวยพอๆกัน อันนี้3,800ก็ประมาณเท่าไหร่นะ3,500ถึง4,500แล้วเนาะของพี่อะ กล้ามกุ้ง มีเยอะเหรอพี่กล้ามกุ้งอะ
ไม่เยอะหรอกมันตัดได้เรื่อย
ค่อยๆไปเนาะพี่เนาะ ทยอยมาแบ่งอย่างงี้เนาะอ๋อทยอยมาแบ่ง ต้นนี้สวยว่ะคือมันด่าง <laughs> มันด่างทั่วเกือบทุกใบเลยอ่ะ ลายสวยพี่ อันนี้เอามาอ๋อเอามาชำรากเหรือพี่หรืออะไรอ่ะไอ้สเปกนั่น ล่อรากไว้ ช่วยได้ใช่ไหมพี่
ได้แล้วพอเวลาเราตัดอ่ะ
ครับ
มันจะไม่มีปัญหาเรื่องราก มันจะไวอ่ะ
จะไวเพราะว่ามันถูกดึงมาแล้วนี่เนาะ
ใช่ผักบุ้งอ่ะทำยาก
ครับผม แต่บางทีก็ไอ้รากมันก็ยาวนะพี่ยังยากอยู่หรอ แล้วแต่เนาะแล้วแต่อย่างเนาะ
เวลามันแตก
อันนี้ไอ้โชคเก้าชั้นชมพู เท่าไหร่6,500นะพี่เนาะ
ไม่เคยเล่นที่บ้านนี่เป็นพืชเลยนะ
6,500มีเท่านี้เลยวะพี่ใช่ไหมโชคเก้าชั้นชมพูใช่ไหม โตเกียวสโน ตระกูลเนี่ยพี่ดอกคล้ายๆกับดอกเฟื่องฟ้าเลยพี่ คล้ายกับดอกเฟื่องฟ้าเลยแต่ไม่ใช่เนาะคนละตัวเลยเนาะ
เป็นไม้พุ่มนะไม้ทรง
อ้าวเหรอพี่
ทรงตกพุ่มย้อย
มี เหมือนดอกชมพูชมพูขาวๆอย่างงี้เนาะเท่าไหร่เอ่ย50 บาท 50 บาท ฝากร้านหน่อยครับ
ฝากร้านเหรอก็ 092
ของคุณพี่ อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
กาญจนา
อ๋อพี่กาญจนามา092อ่ะพี่
284
ครับผม
4849
4849เบอร์ไลน์
เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เลย
เบอร์นี้เลยแล้วก็มา2
ใช่
วัน
ใช่
อังคารพุธ
ใช่ส่วน
อยู่โครงการที่
22
22ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ